สวัสดีจ้าแม่ๆ จ๋า คลิปนี้หนูจะพาแม่ๆ มาเบิ่งวิธีใส่เส้น เส้นสานตัวตะกร้าฟักทองใบเล็กลายทหารจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มใส่สีเขียวขี้ม้าก่อนเนาะค่ะ เขาเอิ้นสีเขียวขี้ม้าเนาะแม่ น้องเพลินจะใส่เป็นเส้น 12 มิล หนึ่งเส้นข้างล่างค่ะ แล้วก็ล็อกไว้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเส้น 12 มิล เอ้ย เส้น 6 มิล สองเส้นค่ะ ใส่เส้น 6 มิลสองเส้นค่ะ ต่อด้วยสีดำสามเส้นค่ะ เส้น 6 มิลนะคะ ต่อด้วยสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลสามเส้นค่ะ เส้น 6 มิล จัดลงไปพร้อมเลยก็ได้ค่ะแม่ จัดลงไปเลย แล้วก็เป็นสีสนิมค่ะ สีสนิมอีกสามเส้น สีสนิมสามเส้นจ้า ต่อด้วยสีหวาย สีหวายสามเส้นค่ะ สีหวายแล้วต่อด้วยสีครีมค่ะ สีครีมสามเส้น ปิดท้ายด้วยสีเขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้า 6 มิล เขียวขี้ม้า 6 มิลสองเส้นจ้ะ ปิดท้ายด้วยเขียวขี้ม้า 12 มิลหนึ่งเส้นค่ะ พอเฮาใส่แล้วก็ลอกเส้นไว้ค่ะแม่ ลอกเส้นไว้เพื่อหยัง เพื่อที่จะเวลาเฮาจัดเส้นตะกร้า เส้นจะได้บ่ไหลค่ะ เวลาเฮาดึงเนาะแม่เนาะ เส้นจะได้บ่ไหลค่ะ ลอกเส้นไว้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตะกร้าใส่เงินรุ่นฟักทองใบเล็ก ลายทหารจ้า